สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แตนจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ตรวจสุขภาพไปออสเตรเลียนะคะ สถานที่ตรวจสุขภาพไปออสเตรเลียก็จะมีทั้งหมด หก ทั้งหมด หก ที่ด้วยกันนะคะ หก ที่ก็คือจะมี หนึ่ง ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ในเขตกรุงเทพมหานครก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลก็จะอยู่แถว เลขที่สอง ซอยศูนย์วิจัยเจ็ดนะคะ ซอยศูนย์วิจัยเจ็ดก็คือถนนเพชรบุรีตัดใหม่ หาง่ายค่ะ แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพนะคะ เบอร์โทรก็จะมีเดี๋ยวพี่แตนก็จะบอกเบอร์โทรตาม ใน คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ แล้วก็ สถานที่ที่สองก็จะเป็น โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่รามนะคะ แล้วก็ ที่สถานที่ที่สามก็จะเป็น กรุงเทพ Nursing Home นะคะ กรุงเทพ Nursing Home นี่ก็จะอยู่ในกรุงเทพเหมือนกันนะคะ อยู่ย่านสีลมนะคะ แล้วก็จะมี อันดับที่สี่ก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาตินะคะ ก็จะเป็น International International Organization นะคะ ส่วนใหญ่ สำนักงานนี้นะคะ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะใช้กับผู้อพยพมากกว่านะคะ ผู้อพยพจะไปตรวจสุขภาพที่นั่นกันนะคะ แล้วก็ สถานที่ที่ห้านะคะ ก็จะเป็น โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ ก็จะมีที่เดียวโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาล เอกอุดม โรงพยาบาลเอกเอกอุดรค่ะ โทษที เอกอุดรอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ โรงพยาบาลเอกอุดรอินเตอร์เนชั่นแนลก็จะอยู่ ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ค่ะ หก สถานที่ หก โรงพยาบาลที่เราจะ ใช้สำหรับตรวจสุขภาพไปออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แตนก็จะ ใส่ที่อยู่เบอร์โทรให้อีกทีนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เอกสารนะคะ เอกสารที่เราควรจะ นำไปด้วยเพื่อตรวจสุขภาพ ไปออสเตรเลียนี่นะคะ หลังจากที่ สถานทูตเขา ยื่นวีซ่าไปแล้วกับสถานทูตนะคะ หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ เขาก็จะส่งใบตรวจ นะคะ ส่งส่งใบตรวจสุขภาพจากสถานทูตมาให้ ในอีเมลหรือในจดหมายแล้วแต่นะคะ เพราะว่าพี่แตนก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขาจะส่งในอีเมลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดอยู่ ก็ ใบส่งตรวจสุขภาพจากสถานทูตหรือ เอช เอ พี ไอ ดี number นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เราจะต้อง นำไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพด้วย ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่มีอันนี้เราก็ตรวจไม่ได้นะคะ แล้วก็สองก็จะเป็นพาสปอร์ตสำคัญนะคะ พาสปอร์ต แล้วก็บัตรประชา บัตรประชาชนของเรานะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมเงินค่าใช้จ่ายไปด้วยนะคะ ดังนั้น ขั้นตอนในการไปตรวจสุขภาพนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แตนจะเล่าทีละขั้นตอนให้ฟังนะคะ อย่างเช่นแต่ละสถานที่ก็คงจะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น ในกรุงเทพมหานครก็จะมี สองสาม สถานที่ เพราะฉะนั้นในกรุงเทพก็ ส่วนใหญ่คนก็จะไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ที่อยู่ซอยศูนย์วิจัย ก็จะเตรียมเอกสารที่ใช้ในการไปยื่นที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็นำเอกสาร ไปให้เจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเราจะมาตรวจสุขภาพยื่นวีซ่านะคะ แล้วเขาก็จะถามว่ามีใบนัดไหม มีใบนัดตรวจมาด้วยไหม เขาก็จะถามเรานะคะ เราก็จะบอกว่าเออมี เราก็ยื่นให้เขาไปพร้อมไปเลยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สอง นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปวัดความดัน ส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก นะคะ แล้วก็ ไปตรวจเอ็กซเรย์นะคะ ไปตรวจเอ็กซเรย์ก็คือหมายถึงว่าตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะคะ อันนี้คือสำคัญนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะจะต้องอถอด เสื้อชั้นในด้วยนะคะ แล้วก็พวกวัสดุต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นต่างหู แหวน หรือว่าสร้อยคอ ก็ทางที่ดีก็ควรจะถอดออกนะคะ เพราะเวลาเราเอ็กซเรย์นี่ เขาจะต้องบอกเราว่าควรหรือไม่ควรนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปตรวจพวกนี้ หรือว่าไปเอ็กซเรย์พวกนี้สำคัญแล้วควรจะ ทางที่ดีนะคะ ก็ควรจะถอดออกดีกว่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะรอพบหมอนะคะ พอรอพบหมอก็เข้าไปในห้องตรวจ นะคะ รอพบหมอนี่ ก็จะต้องหมอก็จะต้องถามเราว่า มีโรคมีประวัติ มีโรคประจำตัวอะไรไหม มีประวัติโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะ หมอก็จะถามแล้วก็ซักประวัติเรา แล้วหมอก็จะถ่ายรูปเรานะคะ ติดกับ เอกสารที่จะส่งไปทางสถานทูตก็คือผลการตรวจ สุขภาพนั่นเองนะคะ แล้วจากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อยก็จะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้เราออกมารอหมอประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็คือรอรอผลนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปรอจ่ายเงินนะคะ พอรอจ่ายจ่ายเงินเสร็จหลังจากนั้นก็โรงพยาบาลก็จะส่งเอกสารทุกอย่างในการตรวจสุขภาพของเราวันนี้นะคะ ไปสถานที่สถานทูตโดยตรงเลยนะคะ เขาก็จะส่งไปสถานทูตโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายแต่ละคนนี่ก็คือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทถึง สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วแต่สถานที่ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เตรียมเงินไปด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้ทราบแล้วก็ รู้ขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับ ไปตรวจสุขภาพนะคะ อย่างบางที่เขาก็จะ ให้เรารอแล้วก็เข้าหาหมอเลย แต่บางที่ก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะ ตรวจความดันวัดสุขภาพอะไรโทษทีค่ะ วัดความดัน ชั่งน้ำหนักวัดส่วนส่วนสูงอะไรเรียบร้อยก่อน แต่บางที่ก็คือ แล้วแต่ขั้นตอนของทางโรงพยาบาลนะคะ เขาจะบอกเราเอง ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลศูนย์วิจัยกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่แตนก็ มีคลิป ที่น่ารู้สาระน่ารู้ที่พี่แตน ได้ประสบการณ์จากตัวเองมานะคะ อย่างเช่นว่าเคยผ่านไป ในช่วงที่สิบปีที่แล้วนะคะ ว่าเออควรจะไปตรวจยังไง แต่ว่าพี่แตนก็ หาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าเออเดี๋ยวนี้มันอัปเดตไปประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ การไปตรวจสุขภาพ ถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับ โรคปอดโรคอะไรแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ สำคัญก็คือตรวจสุขภาพไปออสเตรเลียเนี่ย เขาคิดว่าเราจะเป็นอะไรนะวัณโรคไหม ก็คือจะพา เป็นพาหะนำโรคไป แพร่ประเทศเขาไม่ได้นะคะ เพราะประเทศนี้เขา เคร่งมากเกี่ยวกับการ ตรวจโรคแล้วก็เกี่ยวกับ การนำเข้าสิ่งต่างๆ เดี๋ยวพี่แตนก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเวลาเราเดินทางนะคะ มีอะไรบ้างที่เราควรจะนำติดตัวไปได้ มีอะไรบ้างที่เราไม่ควรที่จะนำติดตัวไปนะคะ ขึ้นเครื่องไปนะคะ เพราะฉะนั้นประเทศออสเตรเลียนี่เขาเข้มงวดทุกอย่างเลยนะคะ บางอย่างนี่บางคนเนี่ยไม่รู้ก็คือหมายถึงว่าโหใส่มาหมดเลย ทั้งอาหารทั้ง <laughs> เม็ดผักผลไม้แล้วก็อะไรอะ ที่ชาร์จแบต ต่างๆนี่แบบประเภทขนมานะคะ แต่อีกอย่างก็คือประเทศออสเตรเลียเนี่ย ปลั๊กเสียบแล้วก็ขาเสียบ ขาเสียบไฟฟ้านะคะ ขาเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นเอียงนะคะ เป็นสองขาก็มี เป็นสามขาก็มีเป็นขาเอียงนะคะ แต่ของเราก็คือเป็นขาตรง เพราะฉะนั้นก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องขนมามากนะคะ เดี๋ยวพี่แตนจะมาแนะนำอีกทีนะคะ แล้วก็ ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเท่ากันนะคะ ของประเทศไทยนะคะ ไม่ต่างกัน แต่บางประเทศนี่ก็คือจะใช้แค่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะคะ แต่ของประเทศออสเตรเลียก็คือสองร้อยยี่สิบเหมือนกับประเทศไทยเรา อันนี้ง่ายๆค่ะ ต่างกันก็แค่ขาเสียบเต้าแค่นั้นเองนะคะ ขาเสียบเต้าปลั๊กไฟนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ การยื่นเอกสารหรือว่าการไปตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่นาน เพราะฉะนั้นขอให้ เพื่อนๆแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกทุกคนนะคะ ขอให้ผ่านการตรวจโรค แล้วก็จะได้มาประเทศออสเตรเลียด้วยกันทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่แตนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามชมคลิปดีๆ หรือว่าคลิปที่มีสาระ เล็กๆน้อยๆด้วยประสบการณ์ของพี่แตนเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ